ทอกบาร์บรีคิวนะคะ t h second o yeah as soon as you unlock door we go now oh ถ้าคุณปลดล็อกประตูตอนนี้เลยเพราะถ้เราไปถึงที่นั่นจะเป็นสองร้อยโอเคอ่าเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันนะคะทีนี้นะลองสโมเกอร์ใหม่กันค่ะเพื่อนๆอัลล็ออออ่าอ่า my h e a ่ะคุณแ hand oh, I, uh, you come to different way <Yeah. S 1> before i i mm hmm. go we go to that don't forget to lock the that door อ uh ๋อโอเคโอ้ temperature okay back setting on phone โอใช้ wifi ท uh ุกอย่างเลยอ่าอ่า เข้าไปแล้วครับอ้าโหเชฟใหญ่วันนี้เป็นเชฟใหญ่เทคออฟนะคะหมูชิ้นใหญ่เลย, <c oughs> เลยคุณใบอันอืมคุณไใบอันบอกว่าออ๋ああ เอ้ยโอ้โหเซตติ้งไทม์ทูวันฮัลเลทนอาวโอ้ huh. ทั้งคืนทั้งวันเลยค่ะอ๋อมานะคะมาชิมนะเทนอาวทุ่มทุ่มมอลโลมากินได้จ้ะเนื้อจะนุ่มนะคะละมุนแล้วก็ละลายในปากค่ะนี่อเมริกันสไตล์ ไฟบายบายอันบิ๊กเชฟของเราี่ไฟของเรานะคะกันแมลงสดชื่นสว่างสวยอืมสวยปล่อยให้เครื่องทำงานไปนะคะอืมช่วงนี้ก็ปล่อยให้เครื่องทำงานไป เอเพื่อนบอกว่าเปิดไม่ได้ทำไมเนาะเสียดายจังเลยอ,ะอ,ยอ่ะเออช่วงนี้ก็ปล่อยให้เครื่องทำงานไปนะคะอืเสียดายจังเลยเซตติ้งไปเอาก็รีแลกไปนะคะต้องปิดไฟหรือเปล่าไม่รู้เนาะไลฟ์อินยูเอสอจ้า บ้านคนไทยในอเมริกาฮะเอาอ๋อผ่านทางโทรศอ๋ออัออ๋อ สอนไปค่ะแม่ค่ะโอเคโอเคเหมาะกับอากาศนาหนาวๆตอนนี้เลยพูดมอพอดีแหละแล้วได้ไปดูกัน เลยอืจะหอมนุ่มละลายในปากเลยจ้าเกิดอ่าเกิดสิทำสิโชว์ตั้มเอาเกิดเอ้ย b ิ g s h a p คูคูอ่ตอนนี้ก็รอทานอย่างเดียวเวท ting time ทีนี้ in the morning in the morning okay อ่ารีแล็กรีแล็กทางั้นลีเล็กรีแลก okay แันลาเพื่อนๆไปกันนะคะขอบคุณค่ะ